คะ เอาต่อมาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจะว่าเป็นพระเอกก็ไม่รู้จะเป็นพระเอกหรือเปล่า เพราะว่าเขาชงปะทะกับปีระกาเลย
อาจจะเป็นนางมาร้ายก็ได้
ใช่ค่ะนั่นคือปีเถาะนั่นเองค่ะปีเถาะปีกระต่าย
ครับ อืมครับ ทีนี้ใครมีคู่ก็เลิกเลย
อุ้ยฮะ
ไม่ใช่นะฟังก่อนมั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 นไม่ได้บอกว่าชีวิตคุณต้องล้มเหลวเพราะการชง
โอ้ ค่ะ
ฟังว่าอย่างเนี่ยเถาะเนี่ยนะถ้ารักการักกระเถาะหรือว่าอ่ารักกาไปรักคนอื่นก็ช่างเข้าไปแต่เมื่อใดก็ตามสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าสองคนคู่นี้มันไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งมันเป็นการหาเหตุหาผลของเก่าของเดิมหรือฟื้นหรือฝอยหาตะเข็บ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ย
ฟื้นหวาตะเข็บอ่า
เออฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยครับหาแต่เรื่องราวเก่าๆคือหลุดขึ้นมาเพราะว่าเหตุละกาเนี่ยเขาเป็นคนเจาะลึกเหมือนหาแมลงแล้วว่าไก่ตีปีกร้องดังคือพูดง่ายพูดไปบ่นไปบ่นเก่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเมื่อใดก็ตามนะฮะถ้าปีเถาะไปอยู่กับละกา ชงเพียงแค่คำพูด
อืม
นะฮะปะทะเพียงแค่เจรจาขัดแย้งธุรกิจเล็กๆแล้วก็ดีขึ้นแต่เถาะเองนี่เลยครับหาเรื่องกระต่ายแสนกลจริงแต่ปรากฏว่าหาเรื่องหาราวสิ่งที่ทั้งๆที่ยังไม่เป็นเหตุของตัวเองเขาบอกว่าระวังนะฮะเขาบอกว่าการพูดจานินทากะเขาว่าพูดจานะฮะถึงบุคคลที่สามมันได้สังคมไง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นึกนึกออกไหมเหมือนพูดอะเนี่ยพูดลับหลังพูดตรงเนี้ยนะก็จะทำให้เถาะเนี่ยระวังเรื่องคำพูดที่ไปสื่อสารไปต่อยอดทำให้คนเข้าใจผิดบางทีเป็นเรื่องมันราวบางทีไม่พูดกันเป็นปีเลยนะฉะนั้นเถาะต้องระวังระวังอะไรมั่งฮะระวังเรื่องการส่งไลน์ส่งลิงก์ส่งแชทสอนผ่านเน็ตต่างๆมันเข้าใจผิดได้แล้วจะถูกฟ้องด้วยนะฮะจะถูกฟ้องเพราะเอกสารข้อสัญญาที่ผิดพลาด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
บางทีก็ต้องระวังใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนักไหมไม่หนักแต่ว่าเถาะก็ต้องระวังตัวเองด้วยอย่าคิดว่าจะไปชงกลกาแล้วตัวเองจะแย่นะตัวเองมีปัญหาแค่เนี่ยเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาแล้วก็ส่งไลน์ส่งลิงก์ไปเรื่อยๆมีปัญหาไอ้ที่ไม่มีปัญหาคือ
อ๋อ ค่ะ
ด้านอะไรนะมวย
ค่ะ
ด้านการงาน
อ๋อ
การงานนี่เขาบอกว่าได้โบนัสนะฮะได้รางวัลได้เกียรตินิยม
ค่ะ อืม
นะถ้าเป็นนักเรียนน้องๆหนูๆเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหใครมีลูกปีเถาะเนี่ยสติปัญญาเลิศเลิศแบบสุดๆแล้วคนที่นะไม่เคยเลยนะที่ว่าจะฉลาดขึ้นมาทันตา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ใครที่เขาบอกว่าคบ คนที่เป็นมิตรภาพที่เพื่อนคือบัณฑิตผู้รู้เนี่ยฮะคือทำอะไรต่างๆเนี่ยพอเวลาเขามาอยู่ด้วยกันแล้วเขามักจะซึมซับของดีๆของเขาเข้ามาฉะนั้นใครที่อยากจะเดินหน้านะฮะเรื่องการศึกษาเน้นเลยนะครับว่าเถาะนี้โกอินเตอร์แน่
อืมค่ะ อ๋อ
มีโอกาสเรียนต่างถิ่นแดนไกลเรียนต่างประเทศเรียนต่างภาษาแล้วได้ปริญญาด็อกเตอร์กลับมา
ค่ะ โอ้
ชัวร์นะครับนะฮะปีเถาะนี่ดีเลิศเลอใครได้ลูกปีเถาะเลี้ยงดีๆลูกปีอื่นช่างมันอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ค่ะ อา <laughs> ทุกปีเหมือนกันอ่าแต่นี้อาจจะพิเศษโดดเด่นขึ้นมาในปีหน้าสักนิดหนึ่งค่ะแล้ว
ทุกปีเหมือนกันนะท่านผู้ชม ใช่ครับประมาณนั้นเลย
แล้วอย่างสุขภาพล่ะคะ
สุขภาพเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ใหญ่นะครับการขับถ่ายอึไม่ออกอ่ะมีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารลำไส้ใหญ่แล้วเชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยเราก็ระวังทานผลไม้ก็เยอะแต่สุดท้ายนะฮะท้องจะปั่นป่วนนะแล้วก็แพ้อาหารได้ง่าย
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
โรคที่ข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องในเรื่องของการแพ้อาหารในเรื่องของการขับย่อยที่มีนะกรดไหลย้อนต่างๆมามาเยอะมากเขียนไว้ได้เลยว่าการป่วยเนี่ยมักวนเวียนกับเรื่องท้องเยอะ เยอะมากกว่าการเป็นหวัดอีก
อืม ค่ะ
หวัดนี่ถือว่าเป็นง่าย
ค่ะ
นะฮะแต่ท้องขับถ่ายยาก
อ๋
ผูกนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องลำไส้นะกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารพวกนี้ช่วงท้องเยอะที่สุดเลย
อืม
มากกว่าใครๆเพื่อนๆมากกว่าปีอื่น
ค่ะ อ๋อ
ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ยจะต้องไปตรวจเช็คสุขภาพมากขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองอ่ะสุดท้ายเรื่องเงินล่ะคะเงิน
ครับ ถูกต้อง เรื่องเงินนี่เขาว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์แล้วก็ช่วยเหลือบางท่านบางโครงการเงินก้อนเงินกำไว้นะข่าวดีตั้งแต่ต้นต้นปีเลยฉะนั้น สองสาม เดือนแรกทำใจพอเข้าเดือนที่สี่นี่นะครับมิตรภาพนะฮะญาติใกล้ชิดเพื่อนนะหรือแม้แต่คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงินหรือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยกลับมาช่วยเหลือส่งเสริมเติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ได้ข่าวดีมามากขึ้นมากขึ้นฉะนั้นท่านก็เล็งๆไว้แล้วกันใครรอบข้างที่เคยช่วยกันอยู่กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ อา ฉะนั้นก็จะบอกว่าถ้าเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีคนช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์ได้
รวมทั้งธุรกิจที่เจ๊งไป
อะ
นะฮะกลับจะมารีไซเคิลฟื้นฟูขึ้นมาอีกด้วยฉะนั้นใครที่ทำใจรอบปีแล้วโอ้โหเนี่ยแบงค์ไม่ปล่อยธนาคารไม่ให้หรือแม้แต่นะฮะขายตลาดทุนไม่รับเนี่ยช่วงนี้ลุยต่อท่านผู้ชมนะฮะของเก่านี่ก็บอกว่าปีนี้ลุยได้เลย
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะลองใหม่ดูปีหน้าฟ้าใหม่เขาบอกไหน
นะครับ ลองใหม่ดูครับ
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยปีเถาะอาจจะชงรุนแรง
อืม
เดี๋ยวมีเรื่องมีราว แต่จริงๆเนี่ยภายในเรื่องราวที่มันร้ายๆมันก็มีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ดีอยู่ครับ
อันนี้ก็เป็นบอกเป็น สี่ ปีนักษัตริย์แรกนะคะ ที่คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ แต่บอกว่าเข้มข้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน